ลุ้นๆครับพี่น้องลุ้น โก้ โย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  ในที่สุดก็มา โก้ สวัสดีครับพี่น้องครับ เออ เรามาลองครับพี่น้องครับ ครับพื้นนี้นะครับกับสิไฟพี่พระนองนะครับ พยายามเบ็ดครับพี่น้องครับตอนนี้โลกหลายมือแล้วครับ พอตรงหน้าเจริญครับทางหลังครับโชเฟอร์ครับ พอตรงหน้าเจริญครับ ถือว่านะครับ รอบแรกแหกหมานกับเพื่อนลำไม้ของเฮาครับ <laughs> โอ้ย ซื้อมาในราคานะครับ หกแสนห้าสิบพันกีบครับ โอ้ครับ บ่ธรรมดานะครับเพื่อนเลยครับ <laughs> หกแสนห้าสิบพันกีบครับ <laughs> เอาโลกแหกหมานแล้วครับหมู่บ้านนี่สองโตครับ นี่ก็ไปยามเบ็ดครับ เอาเบ็ดแน่อย่ามองแน่ โอ้ เอาคือดับสนะ ฮะ วาย เยอะเยอะเยอะมันเป็นน้ำมันเหมือนระบอก โอ้ โอ้ อย่ามองมาแล้วครับ อย่ามองมาในตัวดึงแล้วครับเนี่ย ปลากระมังครับปลากระมัง มองสั่นๆนะครับ โอ้ยนะครับพี่น้องบรรยากาศนะครับบรรยากาศย่ำเศร้าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ พยากรณ์อากาศเป็นสี่สี่จังหวัดฝนจะตกว่าจะเตรียม เตรียมพกร่มว่าซั่นแม่นบ่พี่น้องเฮ้ย บ้านเฮาก็สิตกบ่ครับพี่น้องที่แดดที่ส่งที่แดดนะครับพี่น้องครับ ฮะฮะ ตกแต่นี่ แดดจะ ฝากของครับพี่น้องครับ มามา ฝากไทย นะครับพี่น้องเฮากำลังยาม มองครับท่านผู้ช่วยไพวันชัยภูธร <laughs> เลาะยามเบ็ดครับ เบ็ดเป็นร้อยครับเบ็ดเป็นร้อย <laughs> โอ้ โอ้ น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นแห้ง น้ำแห้งน้ำแห้งครับพี่น้องครับอุ้ยเพื่อ ห่านสะดุ้งห่านสะดุ้งสะดึงกันดิ
โอ้ป่าใหญ่ปวด
ฮะวาย
ตามลูก
เบ็ดจอมที่เขาใส่มาครับ นะ ยืดข้อเบิ้งนี่แหละครับ เอาบ่ลงบ่ จะบ่ไปซะ
แต่ยัง
โอ้คือบ่เฮ็ดหานนั่งนะว่าทางหน้าไป
เดี๋ยวจะเลี้ยงไปดิ
เออวิสเนน
เอามาปะ เนี่ยใส่ตรงนี้เลย
โอ้วิสเนน วิสไม่มีสแนนหนัง ตัวพุ่นกับบ่มีดิ ตัวพุ่นกับบ่มีสแนนดิ
มีตัวเจ้าบุเห็นเจ้านั่งใส่
โอ้ เป็นเตาขึ้นอันนี้กับพี่น้องเลย เอออันนี้ละ ตามไปพ่อบ่ อันนี้คือเบ็ดจอมครับเบ็ดจอม โอ้ จันลำเลียงครับพี่น้องครับ จันลำเลียงจันหมองัว คือวานนี้ลั่นแต่ไม่มีปลา เอาปลาอีกเก้งใช่ไว้ได้บ่
โอ้ใหญ่พวก
ว้าย ปากมันคือกวงอยู่วะ เป็นเพียรจะใส่แต่ใต้พุ่นบ่
แต่จะพูดแล้วแฟน
บ่โอ้มายามเบ็ดจำนี่ เบ็ดขันเบ็ดอู้
ขึ้นขนาดป่า
ปลาตัว
ป่าขึ้นบ่อนเถอะวะ
ปลาไหลเต้าไปตะข้าเถอะวะ
เนาะ
อืม ป้าป่าขึ้นเล่นน้ำตั้งเทิงเด้
น่าสิบกเลย
หึ
ป่าบ่อนนะ
บ่ โอ้เห็นต้นมะฮุ่งนี่เซ็ตนี่ดีวะ ตายแล้วต้นมะฮุ่ง ก็สิเป็นดอกครับ
ป่ามันขึ้นครับป่า คุยเห็นมันขึ้นเลย
นะครับทั้งฝักของครับดอนเกษตรครับพี่น้องครับ
มัดให้ไรดอน
อืม ฝากดอนเกษตรก็เป็นบ้านดอนลับเยื้องๆขึ้นไปทั้งนี้นิดนึงเนี่ยเป็นบ้านปรุงเหนือ
ป่าอย่างหนอนบ่บ่
เดินยาวขึ้นไปปรุงเหนือบ้านใหญ่นะครับ
บ่แห้งใช่ปะ เล่นป่าป่าป่า
เรือใหม่ อู้
ไม่มันมันจะดูจะเดียวบ่
มาแต่กลางเว้นบ่เรือใหม่นี่วะ มันเป็นเรือหากินกลางเว้นบ่นี่เนาะ
เราก็ตึกเบ็ดแล้ว
เออ
เอาเพียงนี้แล้ววัน
น่ะนี่หลังเบ็ดแล้วครับ วัดเบ็ดแล้วครับ ครับผมโอ้ช่วยอนนท์มากนะครับ
เดี๋ยวจะเข้าแท้สัน
อ่า
ไม่ขายรถใหญ่ให้ดีดี
อืม บรรยากาศอึมครึมครับพี่น้อง บรรยากาศอึมครึม บรรยากาศอึมครึม
โอ้ย
โอ้ นะ บรรยากาศอึมครึม
เฮ้ย
ปลาก็ไม่ได้ ปลาก็ไม่มี อีกก็ไม่ได้ อุ้ย
เอ้ยก่อน ยังมือแรกกับใครแน่พอได้รุ่น
โอ้ยตามเลยยังไม่แรงไงว่าได้เช้าได้แรงเนาะ
อืม กินด้วยเนาะ อยากกิน ไม่อยากก็ไม่ต้องกิน
เอาเม็ดน้อยแล้วมาใส่สิบไว้ป่ะแต่หนู เม็ดน้อย
ไม่ใหญ่ได้เบ็ดดิ
ฮะ
ไม่ใหญ่ได้หัน
เบอร์ได้ดิ
ไปออกแล้วได้เบ็ดใหญ่
เบอร์สิบเจ็ดหรอ
เออ
บ่
อันนี้ก็ไม่กินบุกนะสองสามโลนี่
เบ็ดใหญ่ออกหมดแล้ว
เออเป็นไงออกเนี่ย มันขาดไปน้อยใส่
อืมคักก็คืออะไรเนี่ยวะ
งานเถียงผัก
โอ้ยพันหนึ่งกับภาษีเตะดากกันละพันหนึ่ง
ฮะ
โอ้มองหัวมันน่ะมีป้องนิดนึง
อันนี้มีของใส่
เยี่ยมไหม มองหัวก้นเดียว
เอาเห็ดไม้ให้เนาะ
ฮะ
เห็ดเมื่อวานนี้หัวมันนี่ เดี๋ยวก็ตัดเขาก็ตีไม้
โอ้ก็คือป้องบริยาเนาะ
มันหยาเนาะพวกมันที่เป็นยังมันบ่ถึงน้ำหรอก
เอาตัดเอาอีกวะนี่
ตัดเขาอีกมันแปดเมตรสิบ เอาเมตรเจ็ดเมตรเก้าสิบไหว
แล้วลงมาเฮ็ดกับไผวันเนี่ย
เดี๋ยวค่อยแล้ว
เสียงคู่โคกอยู่ใต้
บ่ได้เห็นพี่ให้
ว่า
ขาดครับ ว้า ไม่ใช่ว่าขาดเครื่องใส่วะ ปลากินหม้อ
เอาละครับพี่น้องครับปลากินเขาจะตัดภาพมาครับพี่น้องครับ
โอ้ย ใส่นิดหน่อยนึง
โอ้
ไอ้มวยของเราไม่กินได้แม่วะ
ไอ้กำไล่ลายเห็นตี ยก โห
ไปยัง
โอ้
คุณอ่ะเอาลูก
โอ้ถ้วยนึงครับพี่น้องครับ โอ้ คุณเต้นทอพลาดเลยครับคุณเห็นไหมครับพี่น้องครับ ถ้วยนึงครับถ้วยนึงครับคุณ โอ้ย เอาป๋าพี่เอาต่อครับ ตึกสะดุ้ง บ้านนี่ว่าป่ามันหินต้นเลย
เหนื่อยนะวะ
พูนพูน
เหนื่อยเหนื่อยให้ได้
โอ้ ลงน้ำเฮ้ยน้ำมันไหล ป่ามันบ่เข้านะมันเนี่ยขี้เยื่อยล่ะ
นั่นแหละ
มันอวบเหยื่อวัด
กินบ่ได้ขี้เหงื่อวะ เขามีเหยื่อมันกินแหละป่าเนาะ
เออมันอบเหยื่อมัด
เหยื่ออมเหยื่อก็แล้วเลย ของเปียก
ยังอีกสองเลย
โอ้ผมจะโตเลย
เยอะ ป่านนั้นที่
นะ
เพียสุดท้ายราสุดท้ายเลยครับพี่น้องโอ้ผมสะดุ้งผม ถุงม่งครับอย่ามองกันบ่
มองหรอ แม่จะหยาบเบ็ดไปเลย
เปลี่ยนแล้วครับจากแปดเส้นมาเป็นสิบหกเส้นแล้วครับ
สิบสอง
สิบสองบ่ สิบสองเส้น เลิกสามสิบตาต่อกันนี่ก็เป็นหกสิบตา โอ้เสียงพูดพูดใช่ปะ
น้ำมันของเลย ส่วนถูกไหม โอ้โหที่ ล่าไม่ใส่ยัง
ตอนละสี่ร้อยสิ
อืม
ได้ได้จากตอนวันนี้เฮ็ดเฮ็ดมองทงนะ
สาม
เออเป็นร้อยห้าสิบนี่พี่นะ ร้อยสามสิบบาทตอนนี้ร้อยห้าสิบไปแล้วทั้งข้าวมัน
อยู่ข้างนั้น
โย่เดี๋ยวแม่เนาะโอ้ย เอาใส่แต่พี่แล้วมาพี่ที่บนนึกว่าใส่กันไปพุ่น
ใส่เพิ่มหมดแล้วยาพี่ก่อน
อ๋อ
สั่นก็ถึง
เอ้ยโอ้ยแม่
ดอกมีขนาดนี้เว้ย โอ้ย
เว้นมองใส่ไอ้ เว้นเหืออย่ามองเด้
เจอถึงมองเบ็ดเลยนะ
ตึกเบ็ดเด้
เนี่ยนะ
ยักน้ำกักซากกะย่ามันเด้ โอ้หน่อไม้ต้นทุน โชคโลกขึ้นถึงเลยหน่อไม้พวกอะ ออกกลางก่อเนาะลำนี่โคตรจะลุดขึ้นเลย
โอ้โห
โอ้ยมะพร้าวนี่สูงไม่เห็นแต่มะพร้าวที่จับอ่ะ
ขอวันกับสิบบัดขอวัน ถามเป็นหัวปัดเลย
ห้วนบ่ ไปมาสิได้บักถิ่มได้เลยมันพกพกเมนจี้หลายเนี่ย
นี่อย่างนอนนะโยมของของมัน
ทุกจี้ก็บ่ได้แต่งกิ่งเลยถือช่วงบ่สบายเลย ไก่ย่ามนะคันที่แต่งตอนนี้ก็ได้ บ่ได้กินมากนี่แหละปีหน้านี่นะ สุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับเอ้ย นะฮะ สิได้แจ็คเก็ตบ่ครับ วันนี้เบิ้งครับ
แฮะรอด
มันร้อน เขาปลาขึ้นขายบ่เนี่ย
อืม
เพื่อได้บ่เพื่อ
แม่นเอาไปแล้ว หน่อย
ยาว เดียว
พยายามเด็ดดู
ฮอดบ่สองโลนี่ ฮอดได้เนาะ
โอ้ยหอดเนาะ
เดี๋ยวไปเห็นนี่เนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวไปเห็นโลเดียวนี่เห็นหน้ากันเนาะ เพียรสุดท้ายกะละลาสุดท้าย โอ้โหโอ้โห
สุดท้ายก็สุดท้ายแล้วล่ะ
สุดแล้วแต่หนูเนาะ สุดแล้วเนาะ บ่มีสัญญาณเลยที
โอ้
ฮะฮะ
โอ้โห โอ้เอ้ย โอ้ เอ้ย โอ้ ของแมงเลยพูดว่า
นึกว่าปลาเว้ย นึกว่าปลานึก อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นครับพี่น้องครับลุ้น ฮะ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  ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจัด
อ้าว เป็นมันก่อเหือนี่บ่ ลุ้นลุ้นลุ้นครับพี่น้องลุ้น
อย่า
Go โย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  ในที่สุดก็มา Go <laughs> ดีดครับครับดีดครับครับเป็นมาสินัก <laughs> โอ้ย สองโลสองโล โอ้ ในที่สุดก็มา <laughs> เป็นหลังจุฬาอย่างไรแต่เนอะ โอ
ก็จะเฮือนี่
้ เอ้ยยังวะ เป็นยังไงวะเกาะเหรอ เอารุ่นต่อรุ่นต่อครับพี่น้องยังได้รุ่นต่อครับพี่น้องครับ เฮ้ยเกือบสุดท้ายเลยครับพี่น้องครับ อุ้ย นะ โอ้ยแม่
ไปซื้อตะกแตนก็มุน
ฮะ ซื้อสิ
ใส่
โอ้ตลาดนัดวะ
ตลาดทิศดิน
หมดแล้วครับพี่น้องครับคือสิหมดได้ละ <laughs> คือสิหมดได้ละครับพี่น้องครับ
ไปไปเถอะ
เอาละครับโอ้ยนี่มันแต่ภาษีมากครับพี่น้องครับ
ว่าสุดท้ายนี่ในหมาย
ตัวหนึ่งครับพี่น้อง
เอาที่สุดท้ายนะ
เกือบสองโลครับเกือบสองโลประมาณนี้ครับครับพอดีครับจ่าละพี่จ่าละน้องไปได้ครับเด้อ เข้ามาแล้วก็รุ่นซอยกันครับพี่น้องครับเกือบสุดท้ายครับจะมีป่าจะมีตัวครับ จ่าละพี่จ่าละน้องไปกับบรรยากาศนะครับปู้ถ้าพูดเอาปลาขึ้นขายครับพี่น้องครับอยู่ดีมีสุขเด้อครับเด้อได้ไปรวยนะครับปู้พูดเอาปลาขึ้นขายครับพี่น้องครับไปแล้วครับพี่น้องครับไปไปครับ